ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากองค์แรกนะครับ องค์นี้จะเป็นพระสิวลีพิมพ์จัมโบ้นะครับนี่ฮะ จะเป็นทูโทนนะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อดินสีแดงนะครับแล้วก็มีสีดำ เกิดจากการเผาไหม้นะครับนี่ฮะ ค่อนข้างจะพบเจอได้น้อยนะครับนี่ฮะ นี่ องค์พระจะดูนูนเด่นนะครับนี่ฮะ ดูรายละเอียดองค์พระนะครับส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นรอยนิ้วมือนะครับ นี่ขอบกดนะครับจะมีรอยปิ้น นี่ฮะเป็นธรรมชาตินะครับนี่ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นพระสันนะครับ องค์นี้จะเป็นพระสันยืนนะครับนี่ฮะ นี่ฮะลีลาสันนะครับเนี่ยติดชัดๆเนี่ยเราจะมองเห็นนิ้วมือตรงนี้นะครับนี่ฮะ นี่ลีลาย่างก้าวนะครับพระสันหลวงพ่อกวยได้ผสมมวลสารพระสันที่แตกชำรุดนะครับ รุ่นเก่าๆกุเก่าผสมลงไปด้วยนะครับถึงมีความเข้มขลังนะครับนี่ฮะ นี่ลีลาสันของหลวงพ่อกวยนะครับด้านหลังจะเป็นรอยกดรอยนิ้วมือเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นพระศิวลีพิมพ์ใหญ่เนื้อดินนะครับ นี่ฮะพระศิวลีพิมพ์ใหญ่เนื้อดินนะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยกด รอยนิ้วมืออย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะลักษณะ ย่างก้าวพระศิวลีนะมือนี้จะถือไม้เท้านะครับ อยู่ที่การตัดนะครับบางองค์นี้ก็จะมีรอยการตัดชิดหน่อยนะครับนี่ฮะ บางองค์ก็ตัดห่างหน่อยองค์ก็จะใหญ่กว่านี้กว้างกว่านี้นะครับนี่ฮะ เออองค์นี้จะเป็น พระศิวลีพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ มือนี้ก็จะแบกกดนะครับท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระล่วงหลังลางปืนนะครับนี่ฮะ พระล่วงหลังลางปืนนะครับดอยสุเทพองค์นี้จะออกวัดดอยสุเทพปีหนึ่งห้านะครับ วัดดอยสุเทพนะครับนี่ฮะ องค์นี้จะเป็นยันนูนนะครับจะมียันนูนและยันจมนะครับหลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกและเกจิมากมายนะครับร้อยแปดรูปนะครับนี่ฮะ ดูความเก่าดูเนื้อนะครับต้องดูเนื้อดูความเก่านะครับ นี่ฮะจะมียันนูนและยันจมนะครับพระล่วง หลังลางปืนนะครับนี่ฮะ ไม่ค่อยพบเจอนะครับทุกวันนี้ค่อนข้างจะพบเจอได้น้อยนะครับนี่ฮะ ครับมาดูแถวที่สองนะครับแถวที่สององค์นี้จะเป็นสมเด็จนะครับ นี่เป็นอกวีนะครับนี่ฮะหูบายศรีนะครับองค์นี้นะครับ ดูฐานนะครับฐานจะนูนๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ พระเครื่องหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะดูเอกลักษณ์นะครับอกจะ นี่อกจะเป็นวีนะครับมือประสานกันอย่างนี้นะครับนี่ฮะ เนื้อจะเป็นธรรมชาตินะครับมีความแห้งนะครับนี่ฮะดูขอบนะครับ เนี่ย องค์นี้จะเป็นเนื้อผงผสมผงน้ำมันนิดๆนะครับนี่ฮะ นี่ดูด้านหลังนะครับมีความเก่านะครับองค์นี้หลังปาดนะครับ บางองค์ก็จะมีรอยนิ้วมือนะครับนี่ฮะขอบตัดเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ องค์ต่อมานะครับนี่ ครับองค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อดินนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับพิษณุโลกนะครับ วัดใหญ่หรือ วัดพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกนะครับหลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกนะครับกับเกจิร้อยเก้ารูปนะครับเนี่ยดูด้านหลังนะครับนี่จะมีรอยนิ้วมืออย่างนี้นะครับองค์นี้เป็นทูโทนนะครับ พิธีมหาจักรพรรดินะครับน่าเก็บนะครับนี่ฮะ พิธีใหญ่มากนะครับนี่ฮะ ต่อมานะครับองค์นี้ นี่หายากนะครับนี่ฮะองค์นี้จะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ฮะซึ่งหลวงพ่อกวยสร้างน้อยมากนะครับ นี่ครับองค์นี้ก็จะเป็นพระซุ้มกอนะครับเนื้อชินตะกั่วของหลวงพ่อกวยนะครับ ซึ่งสร้างน้อยมากนะครับเนี่ยพบเจอได้น้อยนะครับนี่ฮะ เนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับหลวงพ่อกวยก็เอามาถอดกดเป็นพิมพ์ของท่านนะครับ มีกูแล้วไม่จนนะครับพระซุ้มกอเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ฮะด้านหลังนะครับ จะเห็นร่องรอยของธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ครับแล้วองค์สุดท้ายนะครับองค์นี้จะเป็นสิงห์นะครับ สิงห์งาแกะหรือสิงห์ตาแดงนะครับเนื้องานะครับนี่ฮะ นี่ องค์นี้กรอบเดิมแตกไปนะครับเนี่ยด้วยความเก่าชำรุดแตกนะครับก็แกะออกจากกรอบนะครับเนี่ยเป็นสิงห์ตาแดงเนื้องานะครับ สื่อถึงมหาอำนาจวาสนานะครับสิงห์เจ้าป่านะครับ เนื้องานะครับนี่ฮะสิงห์งาแกะของหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะแบ่งเช่าบูชาสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้นะครับ ส่วนเบอร์ติดต่อจะเป็นเบอร์นี้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยดีมาตลอดนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามกันต่อไปนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ